สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปโรงเรียนแล้วนะ แต่เช้าเลยวันนี้ฝนก็ปลอยๆมาตอนเช้ามืดนะคะ
สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียน
กินอิ่มไหมวันนี้
อิ่มแล้วกิน กับไข่ต้ม
ใช่ ไข่ต้มเก่งมาก จะได้มีแรง วันนี้ดูบรรยากาศไม่ค่อยหนาวนะ แต่มันก็เย็นนะ ฝนตกแบบ เงียบๆอะตกไม่แรงมากเนาะใช่ไหม หนาวไหมคะ
หนาว
หนาวอ๋อ <laughs> ให้แม่ก่อนไหม ให้แม่ก่อนนะ โอ้ย <laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูซี่
อายุเท่าไหร่คะ
5 ขวบแล้ว
สวยจังเลย <laughs> รถมาแล้วตรงเวลาเป๊ะเลย9:05ค่ะ
วิ่ง
วันนี้จะทำไข่เจียวสเปนอีกแล้วนะ ไข่เยอะมากเลย พ่อแม่สามีเอามาให้นะคะในนี้ก็มีมันฝรั่งมีหัวหอมแล้วก็มีพริกอิตาลีนะคะ ทอดไฟแรงนิดนึงนะ มากินอันนี้ด้วยค่ะ จาน สุกแล้วนะ เราก็ตักใส่ไข่เลยค่ะ โรยเกลือเข้าไป นี่เอามันออกมา เสร็จแล้วนะ โอ้ สวยงามอลังการโอ้ยเนื้อเด้งมากเลยทุกคน ทุกคนคะกลิ่นแบบหอมมากน้ำลายไหลเลย นำเสนอมากค่ะทุกคนซอสพริกศรีราชาน้ำจิ้มไก่ค่ะ กับไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวสเปน ไม่รู้จะบรรยายยังไงอะสีก็สวยดูดิสีแดงแป๋นเลยอะไข่มันก็น่าจะเย็นแล้วนะหิวมากเลยเดี๋ยวกินกันก่อนแล้วนะ
ตักไข่ก่อนแล้วกันนะ มาเลยนะคะกิน หอม
ใส่นี่ค่ะซอสพริกเข้าไป ชมจัง หลังขี้นกนะ น้ำจิ้มไก่เลย แล้วบอกตรงว่าเราเป็นคนกิน รสจัดใช่ไหม เวลาทำพวกนี้นะสุดยอดมากเลย มันแตกต่างจาก รสชาติอะ รสชาติมันแตกต่างจากที่เขาขายอะ มิเกลถามตลอดเวลาเลยเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะทำ อยากได้เนาะ มาอยู่บ้านป้าคุณสามีแล้วนะคะเราจะมาเก็บฟีโจอานะดูมันกลิ้งมาสิมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เก็บสิลูกใหญ่ด้วยโอ้แข็งมากเลยนะเนี่ย ไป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  ฝนตกอยู่หลายวันโอ้โห มันมากองอะไรอยู่ตรงนี้เพียบเลยนะทุกคนเห็นไหม เอาตะกร้าวางก่อนแล้วกันนะดูสิโอ้โห โอ้โห ดู เยอะกว่ารอบแรกที่มาเก็บอีกอะโอ้โห ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตัว นี่ ว้าว มันน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย
มาเก็บเนาะดูสิมันเน่าไปตั้งหลายลูกแล้วเนี่ยดูลูกใหญ่ก็เน่าแล้วด้วย โอ้ย เก็บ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  สุดยอดสุดยอด เอานี่ โอ้ยเจอแต่ลูกใหญ่ๆอะ โอ้ย ลูกนี้มาเก็บตั้งนานสักทีแล้วเน่าไปเยอะเลยอะ
คิดว่ามันจะมีอยู่แค่หน่อยเดียวเองนะดูสิเต็มตะกร้าแล้วอะทุกคน ตายแล้วต้องไปหาถุงก่อน โอ้ยเน่าเยอะเลยดูดิเสียดายมากเลยอะ เต็มแล้วอะ ถุงนะคะแล้วก็เลยเอาถุงขยะมาใส่ซะเลยค่ะ <laughs> โอ้ยเน่าอ่ะ เน่าเน่าเน่าเยอะเลย เสียดายมาก เอาไปด้วยเลยแล้วกัน สองลูกใหญ่ๆเลยอ่ะ อุ้ย นี่ โอ้ยนี่อีกลูกนึง <laughs> นี่ด้วย ร่วงอยู่ตรงนี้อีก โยนไว้ก่อน ดูสิคะมันเน่าเนี่ยเดี๋ยวไปเอาเมล็ดดีกว่าค่ะนะเอาไงก็เอาไปให้หมด นี่ด้วย นี่ด้วย อันนี้ถือว่าโอเคน่าจะเพิ่งร่วงมานะคะ นี่ด้วย โอ้ยเยอะจริงเลยทุกคน สวยอยู่นะสวยอยู่ ถุงขาดเลยค่ะอันนี้เด็ดจากต้นมันมานะคะ น่าจะเก็บไว้ได้นานอยู่อันไหนที่หลุดจากต้นมานะ โอ้โห ไอ้ลูกนั้น ลูกใหญ่อะ ลงทุนไปเอาเก้าอี้มานะคะจะเด็ดไอ้ลูกใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ใหญ่มาก โอ้ย ขาดแน่ โอ้ยจะทำยังไง เต็มตะกร้าอยู่เหมือนกันนะไอ้ลูกสวยๆอะค่ะ ตัดมันออกนะคะ นี่นะ ตัดแบบ ประมาณนี้เลยต้องเอาออกอะค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปกวนนะอันนี้ก็ดูนะ
Ahora se ponen muy bien.
ได้เมล็ดอยู่นะคะเดี๋ยวมานั่งแกะมันนะก่อนแล้วกัน หวานดีจังเลย เอาน้ำมันที่มันยังเหลือๆอยู่ตรงนี้นะใส่เข้าไปด้วยค่ะ โอ้ยพอดีสีมันแบบโหได้มากเลยทุกคน ก็จะเอามาต้มนะประมาณ40นาทีค่ะให้น้ำมันท่วม
พอต้มครบ 40 นาทีแล้วนะ มันก็จะสามารถเก็บไว้กินได้ยาวนานเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ